สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy Friday คุณผู้ชมครับ
Healthy Friday
รายการของเรานะครับมีพันธสัญญาที่จะมอบสิ่งดีกับผู้ชม โดยเฉพาะสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ยอดเยี่ยมครับ เพราะเราเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีร่างกายที่แข็งแรง ด้วยการออกกำลังกาย เราจะนำพาไปสู่จิตใจที่ยอดเยี่ยม คือเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของ เอ๊ะ วันนี้จะป่วยอะไรไอคอกไอแคกหรือเปล่า ใช่ไหมครับพี่ต้น
ใช่ใช่ครับ
แนะนำพิธีกรร่วมของผมครับ เป็นพิธีกรใหม่ล่าสุดครับ มีดีกรีเป็นถึงอาจารย์ อาจารย์ชลชัยอานามนาถนะครับสวัสดีครับพี่ต้นครับพี่ต้นแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับปัจจุบันก็ทำงานเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่วิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา
ที่มหาวิทยาลัยมหิดล
นะครับ ใช่ครับครับ
ก็คือผมจบคณะนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
นอกจากนั้นพี่ต้นมีความเชี่ยวชาญอะไรเกี่ยวเรื่องของกีฬาบ้างครับ
โดยหลักโดยภาพรวมส่วนใหญ่แล้วเน้นเรื่องของฟิตเนสมากกว่าทำงานเรื่องของฟิตเนสมาประมาณยี่สิบปีนิดๆก็คือตั้งแต่จบมาเลยครับก็ไล่ทำ
ยี่สิบปี อ่าดูแลใครมาบ้างครับ
ด้านนี้มาตลอด ถ้าเป็นในกลุ่มของคนทั่วไปนั้นก็โอเคอยู่แล้วนะครับก็ถ้าเป็นนักกีฬาระดับทีมชาติก็ขี่ม้าโปโลทีมชาตินะครับหรือว่าถ้าถ้านักเทนนิสก็เคยมีโอกาสได้ได้ดูแลดนัยนะครับตอนช่วงที่นั้นนะครับ
อืม คุณดนัยอุดมโชคเนาะ
ใช่ครับครับ
การออกกำลังกายหรือว่าฟิตเนสเนี่ยมีความสัมพันธ์หรือว่าความสำคัญอย่างไรกับสุขภาพร่างกายของเราหรือชีวิตปกติครับ
ถ้าเรามองจริงๆแล้วโดยโดยภาพรวมนะครับฟิตเนสเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพื้นฐานของของร่างกายนะครับเกริ่นนำเรื่องกันว่าระบบอะไรบ้างหัวใจระบบไหลเวียนนะตัวกล้ามเนื้อนะครับความแข็งแรงความทนทานกล้ามเนื้อความอ่อนตัวแล้วก็ส่วนประกอบของร่างกาย
ครับ ครับ อืม
นะครับกล้ามเนื้อไขมันอะไรต่างๆพวกนั้นเพราะงั้นถ้าถ้าในชีวิตประจำวันถ้าเราต้องการที่จะทำให้เราเหมือนกับดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพใช่ไหมมันก็ควรต้องมีองค์ประกอบพวกนี้ที่ดีนะครับ
อืม อ่าเรียกได้ว่าสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนำมาซึ่งสุขภาพจิตที่ดีนั่นเอง
ประมาณนั้น ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับฟันธงเลยว่าการออกกำลังกายสำคัญกับชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก่อนวันนี้เป็นครั้งแรกครับที่เราออกอากาศเพราะฉะนั้นแล้วเราควรทำอย่างไรดีดูจากร่างกายผมน่าจะแข็งแรงดีใช่ไหมครับ
ดูเหมือนนะฮะ
โอ้โหผมดูเหมือนรู้สึกอยากจะอายขึ้นมาเลยทำไมถึงดูเหมือนล่ะครับดูแข็งแรงนะ
ไม่ บางครั้งถ้าถ้าเราดูจากภายนอกบางทีเราไม่สามารถที่จะประเมินหรือว่าบอกได้ว่าไอ้คนนั้นแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงบางทีมันก็ต้องวัดจากส่วนที่ใช้องค์ประกอบของทางด้านวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาจับว่าเอ้ยเราต้องดูอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ เราต้องมีอะไรจับให้ดูจากภายนอกไม่ได้ถ้าเกิดดูจากภายนอกปุ๊บเออดูแข็งแรงแล้วไปออกกำลังกายสุดท้ายบาดเจ็บก็มีสุดท้ายบางทีเสียชีวิตก็มี
ใช่ ใช่ เกิดอันตรายอะไรต่างใช่ครับ
อ่า
ครับ
แสดงว่าดูจากผมนี่ดูจากเป็นโปรไฟล์เป็นนักกีฬาทีมชาติรักบี้เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติไม่ได้
ใช่
เล่นเวทตัวใหญ่ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
ต้องมีการวัดขึ้นมาเกิดขึ้นด้วยเขาเรียกว่าวัดจากอะไรครับ
ใช่ครับ วัดจากตรงนี้เป็นสมรรถภาพทางกาย
เราต้องวัดอะไรครับ
โดยหลักๆนะครับมันก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของชีพจรน้ำหนักตัวส่วนสูงอันนั้นเป็นเป็นโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับไขมันนะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความทนทานของกล้ามเนื้อความอ่อนตัวแล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยไอ้นั่นตัวหลักก็คือเรื่องของระบบหัวใจนะครับ
อ่า
ว่าการใช้ออกซิเจนขณะเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะดีแค่ไหน เพราะถ้าเรามาออกกำลังกายหรือเรามีกิจกรรมอะไรที่นอกเหนือจากชีวิตประจำวันนะบางทีมันกล้ามเนื้อหัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้น
เออ อืม
ตัวนั้นอาจจะเป็นตอบวัดได้นะครับ
เยี่ยมเลยครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับครั้งแรกเริ่มต้นก่อนที่จะออกกำลังกายปุ๊บเรามาทดสอบสมรรถภาพร่างกายของเรา และนี่คือเครื่องมือในการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับเยอะมากเลยทีเดียว แล้วรวมถึงคนนี้ด้วยครับ
ครับ
คนนี้เป็นเครื่องมือด้วยครับ
ตอนนี้ไม่ใช่เครื่องมือครับ
เป็นคน
คนทำเครื่องมือ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสวรักษ์พนาสิริวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อใหม่ เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำอยู่ที่ศูนย์ออกกำลังกายของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา
มหาวิทยาลัยมหิดลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชื่อคุณน้องใหม่
ค่ะ
คุณใหม่อยู่เฉยๆครับลักษณะเหมือนคุณใหม่เหงือกติดไม่ใช่ครับปากเขาบางน่าเหมือนเหงือกติดอย่างนี้ตลอด พี่ต้นพี่ใหม่ช่วยผมบอกหน่อยว่าทำไมเราจำเป็นต้องทดสอบสมรรถภาพร่างกายครับ
ตัวการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการวัดและประเมินนะครับ
มันเหมือนเป็นการวัดประเมิน
วัดและประเมินอ่าส่วนต่างๆของร่างกายเรานะครับที่นอกเหนือจากโอเคว่าทำในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นว่าบางทีเราบอกว่าเอ้ยเราหายใจปกติเออฉันก็ไม่เห็นได้อันนั้นเลยฉันก็
ฉันก็ปกติดี
หายเออฉันก็ยังหายใจฉันก็ยังยกของได้ทำกิจวัตรประจำวันได้แต่บางทีบางอย่างที่เราทำนอกเหนือจากปกติเฮ้ยวันนี้เราเดินเร็วขึ้นใช่ไหมวันนี้เราต้อง
อืม อืม วิ่งขึ้นรถไฟฟ้ารีบทำงาน
ใช่อ่าใช่วันนี้เราต้องเดินขึ้นบันไดปุ๊บแล้วปรากฏว่าเฮ้ยคนอื่นเขาขึ้นมาเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลยเราเริ่มเหนื่อยละ
ทั้งๆที่มือเราไม่ถืออะไรแต่รู้สึกเหมือนหอบตลอดเวลา
ใช่ ใช่อ่าหอบหิ้วไอ้นั่นมันหอบหิ้ว
อ๋อโอเคขออภัย
<laughs> โอเค
เฮ้ยพิธีกรคู่นี้หาช่วยกันแก้ขัดตลอดเลยอ่ะ
โอเค
แล้วไงต่อครับ
นะครับเพราะงั้นตัวนี้ก็จะเป็นวัดส่วนต่างๆนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับส่วนตัว
แสดงว่าเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพร่างกายมีความจำเป็น
ใช่จำเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เฉพาะนักกีฬา
ไม่ใช่เฉพาะแค่นักกีฬาถ้าเกิดเป็น
คนทั่วไปจำเป็นไหมครับ
ถ้าเป็นคนทั่วไปนี่ถือว่าจำเป็นมากเลยเพราะว่าในแง่ของความปลอดภัยในแง่ของการที่เราเลี่ยงในเรื่องของความเสี่ยงบางอย่างที่อาจจะมีต่อเรื่องของสุขภาพ
อืม อืม อ๋อเหมือนข่าวที่บอกใช่ไหม
ใช่ใช่
คนที่ออกกำลังกายอยู่ๆวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็เสียชีวิตไปเลยอายุก็ไม่ได้มากสามสิบแปดเอง
ใช่เพราะว่า ใช่ครับเพราะพวกนี้ถามว่าจริงๆแล้วในแต่ละคนส่วนใหญ่เราเองเราก็อาจจะไม่ทราบหรือว่าแม้กระทั่งว่าคุณหมอถ้าเกิดเราไม่ได้ไม่ได้ไปตรวจหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะงั้นความเสี่ยงพวกนี้บางทีมันก็แฝงอยู่
ทีนี้ต้องถามกันว่าถ้าเกิดอยากทดสอบแล้ว
ครับ
รู้ว่ามันจำเป็นสำคัญและอยากทดสอบสมรรถภาพร่างกายเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยที่จะต้องเตรียมตัวก็คือพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ ไม่นอนดึก
อ๋อ
แล้วก็จะต้องไม่มีการออกกำลังกายอย่างหนักก่อนที่จะมาทำการทดสอบ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันกล้ามเนื้อระบบต่างๆเนี่ยมันยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่
อืม ครับ
มันก็จะไม่ใช่สมรรถภาพสูงสุดของเราจริงๆ
อ่า อย่างแรกในการทดสอบคืออะไรครับ
อย่างแรกก็คือในเรื่องของการวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ
เปอร์เซ็นต์ไขมัน
ครับ
มันเกี่ยวแล้วทำไงครับ
เราก็จะให้ขึ้นไปยืนบนนี้นะครับแล้วก็จับ
ขึ้นมายืน
อ้าวเดี๋ยวใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ยืนบนนี้
เอา
ยืนบนเครื่องนี้ไม่ได้ยืนบนโต๊ะนี้
เอาผมก็ไม่รู้พี่ต้นอย่างนี้ไงอ่ะ
เอามา เอามา
ผมสงสัยมา
รบกวน
ถุงเท้าด้วยถอดถุงเท้าด้วย
นานแล้วเครื่องวัดไขมันเนี่ยคือเราเอาเท้าคือเท้าเพื่อเป็นผิวเราจริงๆสัมผัสกับเครื่องวัด
สัมผัส ใช่
แล้วเขาวัดจากอะไรล่ะอยากจะรู้เออ
มันจะเป็นลักษณะหลักการโดยการปล่อยคลื่นกระแสไฟฟ้าเข้ามาในร่างกายอะค่ะแล้วก็
ผมจะช็อตหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบไฟฟ้าอ่อนๆ
มันเป็นออน
ไฟฟ้านอน
ค่ะพอปล่อยออกมาเสร็จ
ผมเป็นคนบอบบางนะเจ็บอ่อนผมก็เจ็บได้นะ
ถ้าถ้าพี่บ๊วยไม่มีอ่าการใส่พวกเหล็กใส่พวกน็อตไว้ตามข้อต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้จะต้องระวังสำหรับคนที่มีการผ่าตัดพวกกระดูกมีการแบบผ่าพวกใส่พวกตัวยึด
ใส่
ตัวน็อตตัว
ล็อกกระดูก
ตัว
ที่คนที่คนเหล็กอะง่ายๆคนเหล็กที่มีเหล็ก
เทียม
ค่ะ
อยู่ในร่างกายไม่ได้ผ่าตัดหัวใจวัดได้ไหม
ค่ะ อืมอันนี้ก็อย่าอย่าดีกว่าค่ะถ้าถ้าเกิดคนที่ใส่ทุตัวที่เป็นกระตุ้นหัวใจอะค่ะไม่ควร
ไม่ work เนาะ ไม่ควร ทำไมเราต้องวัดส่วนสูงก่อนทำไมต้องถามส่วนสูงทำไมต้องถามน้ำหนักก่อนครับ
เชิญยืน เพราะว่ามันมีเป็นตัวแปรในการไปเปรียบใช่ค่ะเปรียบเทียบเพราะว่ามันเป็นการปล่อยกระแสไฟฟ้าดังนั้นมันต้องคำนวณจากส่วนสูงเราด้วยแล้วก็คำนวณจากเวลาที่เครื่องปล่อยกระแสไฟฟ้าไปแล้วก็รับกระแสไฟฟ้ากลับโอเค
วัดค่าไขมัน
เมื่อกี้เมื่อกี้คี
ค่ะเชิญยืนเลยค่ะจับแล้วยืดแขนตรงค่ะระดับไหล่สองข้างเลยค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะนิ่งๆค้างไว้นะคะ
มาแล้วโอเค
อ่าค่าไขมันอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ถือว่า
เยอะมาก
เยอะมากค่ะ
เยอะมาก
โดยปกติตัวนี้ถ้าเป็นค่าเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมันของผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผู้หญิงจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเนี่ยอย่างของของบ๊วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ยี่สิบ
ยี่สิบห้าจุดห้า
ห้าจุดห้า ตรงนี้เนี่ยคือเกินละเปอร์เซ็นต์ไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยเกินใช่เกินละ
เกินเกินเปอร์เซ็นต์ผู้ชายแล้วแสดงว่า fat เกินละ
เกินละก็ควรต้องมีการในเรื่องของการ burn ออกหรือว่าการออกกำลังกายที่เป็นเรื่องของแอโรบิกที่มีการเผาผลาญมากขึ้น
อืมอืม เออ
ควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วย
เลขอันนี้คือสำหรับคนที่เกินไขมันค่าปกติถ้าเกิดคนเกินคือต้องออกกำลังกายให้ลดไขมันเปอร์เซ็นต์นี้ลดลง
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเกิดคนที่น้อยเกินไปล่ะครับ
ถ้าน้อยเกินไปถามว่าตัวไขมันมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อจำกัดยกตัวอย่างหน้าที่ของไขมันหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการดูดซึมวิตามินบางตัว เอ ดี อี เค พวกนี้ต้องดูดซึมโดยโดยใช้ไขมันซึ่งถ้ามันมีไขมันที่น้อยเกินไปในเรื่องของการดูดซึมพวกวิตามินพวกนี้ก็อาจจะประสิทธิภาพก็อาจจะน้อยลงแล้วก็อีกประเด็นก็คือในเรื่องของไขมันก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของแรงกระแทกแรงต่างใช่ไหมเพราะงั้นในจุดพวกนี้ถ้าเกิดมันมีน้อยเกินไปบางอย่างมันก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่ใช่ว่า
ไขมัน อ๋อ มันจะดี
อ่าใช่ อ้าวต่อไปอันที่สองนะครับ เอาเป็นความจุปอดก่อนแล้วกันนะครับ
ความจุปอดนะครับความจุปอดจะวัดจากอะไรดูรู้ได้ยังไงครับ
ความจุปอดปกติเนี่ยมันก็คือในเรื่องของความสามารถในการเก็บเก็บอากาศที่เราหายใจเข้าอยู่ในปอดนะฮะเพราะงั้นถ้าเราหายใจครั้งหนึ่ง
ครับ
เข้าไปลึกปุ๊บใช่ไหมแล้วมันมีอากาศค้างอยู่ในในปอดมากก็เวลาที่เราเป่าออกมาเนี่ยมันก็ต้องมีปริมาณของของแรงที่ออกมาค่อนข้างมากอ่ามันต้องเป็นแบบนั้น
เยอะอ่าฮะ ทีนี้เอ่อคนที่สูบบุหรี่คนที่อยู่ในมลพิษในเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ
อืมมันก็
ความจุปอดจะน้อยไหม
มันก็ไม่เสมอไปนะครับแต่มันถามว่าในเรื่องของความเสี่ยงความเสี่ยงในเรื่องความจุปอดเขาก็จะน้อยลงโอกาสในความเสี่ยงตรงนั้นมันจะมากขึ้นขณะที่เป่าอ่อนพยายามให้ตัวตรงนะครับไม่ไม่ก้มไม่งอตัว
อืม อ่าอย่างงี้
หายใจเข้าเต็มที่ค่ะ แล้วก็เป่าออกให้เต็มที่เลย
ไปอีกไปอีกได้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 อีก
ได้อีกค่ะอีกอีก โอเคค่ะ
ลักษณะอูดแล้วอะ
โอเคค่ะ ค่าจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย ค่ะ
ความจุปอดเป็นยังไงครับ
ถามว่า คือถ้าถ้าดูจากตรงนี้บางท่านอาจจะมีความรู้สึกโอ้โหได้ตั้งสามพันสองร้อยแต่จริงๆแล้วตัวนี้ค่าพวกนี้ส่วนใหญ่เราต้องไปหากันน้ำหนักตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าถ้าถ้าใครน้ำหนักตัวมากตัวตัวหารมันมากไงค่าที่ออกมามันก็จะค่อนข้างน้อย
อ๋อ อ๋อ
ก็จะได้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสาม
ค่อนข้างต่ำ
ค่อนข้างต่ำ อืม เสียใจ ต่อไปครับ
ต่อไปจะเป็นการวัดแรงบีบมือนะคะ
แรงบีบมือวัดอย่างไรครับ
โดยใช้เครื่องวัดตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมทำให้นะ
ได้ค่ะ
คุณผู้ชมผู้ชมนี้นะครับ
พร้อมแล้วบีบให้เต็มแรงเลยนะคะ โอเค พอค่ะ ได้ ห้าสิบสามจุดสอง นะคะ
ครับต่อไปข้างซ้ายไหม
ค่ะ
ต่อไปข้างซ้ายใช่ไหม
โอเค พอค่ะ
โอ้โห
ครั้งนี้ได้ สามสิบเก้าจุดเก้า นะคะ
เมื่อสักครู่เราสังเกตนะครับด้านขวาเราจะได้ ห้าสิบสามจุดสอง ใช่ไหมด้านซ้ายเราจะเป็น สามสิบเก้าจุดเก้า นั่นแสดงให้เห็นเลยว่าส่วนใหญ่แล้วกล้ามเนื้อข้างที่ถนัดจะค่อนข้างแข็งแรงกว่า
อืม
โดยปกติเราก็อาจจะต้องมาฝึกข้างที่มันแข็งแรงน้อยให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้มันได้สมดุล
อืมอืม ต่อไปเราจะมีการวัดความอ่อนตัวของร่างกายภาษาอังกฤษก็คือ
ใช่ flexibility ใช่ครับ
flexibility โอเค
นะครับก็ที่เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะให้คุณบ๊วยนั่งลงแล้วก็เหยียดยืดเท้ามาด้านหน้า
ครับ อึ๊บ
โอเคค่ะ เท้าชิดนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ปลายมือดันไว้ตรงด้านนี้ค่ะ
โอเค
ดีค่ะ
โอ้ฝืดมาก
อีกนิดนึงอีกนิดนึงได้อยู่
เข่าไม่เลอะ เข่าไม่งอนะคะ
โอ้พอแล้วครับโอ้
อะไรสิบหกจุดสาม
สิบหกจุดสาม ค่ะ
ความอ่อนตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับถ้าถ้าเราดูนะครับความอ่อนตัวเนี่ยจริงๆบางบางคนจะค่อนข้างมองข้ามนะครับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่น่าจะต้องใช้อาจต้องเน้นแค่เรื่องของหัวใจเรื่องของความแข็งแรงกล้ามเนื้อความทนทานนะครับแต่ความอ่อนตัวเนี่ยโดยหลักแล้วปัญหาเรื่องของการปวดข้อหรือว่าโรคบางโรคเนี่ยมันเกิดจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อพวกเนื้อเยื่ออะไรต่างๆเพราะงั้นถ้าเกิดคุณมีเรื่องของความอ่อนตัวเนี่ยมันอาจจะ
ครับ อืม
ทำให้ความเสี่ยงในเรื่องโรคพวกนั้นน้อยลงแล้วถ้าเป็นในกลุ่มของนักกีฬาถ้ากล้ามกล้ามเนื้อมีการฟรีหรือว่ามีความอ่อนตัวที่ดีเนี่ยโอกาสการเกิดการบาดเจ็บเขาจะน้อยลง
ต่อไปทำอะไรนะครับ
วัดจักรยานวัดงานค่ะจะเป็นใช่ค่ะจะเป็นการวัดความสามารถในการใช้ออกซิเจนสูงสุดของร่างกายแต่ว่าตัวนี้จะเป็นการวัดโดยที่วัดแบบ
จักรยาน
ประเมินคร่าวๆไม่ได้เป็นการวัดโดยตรงเพราะถ้าเกิดการวัดโดยตรงเนี่ยเราจะต้องมีเครื่องสำหรับวัดแก๊สที่เข้าออก
วิธีการวัดเราวัดยังไงครับ
เราจะให้ปั่นทั้งหมดหกนาทีนะคะก็คือแล้วเราก็จะจดวัดค่าชีพจรเนี่ยทุกๆหนึ่งนาทีแล้วก็เอาค่าชีพจรเนี้ยมาคำนวณเป็นค่าความสามารถสูงสุดในการใช้ออกซิเจนของพี่บ๊วย
อืม อืม อ่า
ก็คือเราจะให้ปั่นความเร็วรอบคงที่อยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบรอบ
ห้าสิบรอบนะครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่บ๊วยได้ปั่นเลยค่ะ
การวัดปุ๊บเราคุยได้ไหมครับสามารถคุยหรือเล่น iPad ได้ไหม
อ่า ไม่ไม่ได้ค่ะควรจะต้องมีสมาธิกับการกับการปั่นจักรยานนะ
อ่า ห้ามคุยเนาะพี่ต้นครับประโยชน์ของการวัดอันนี้คืออะไรครับ
จริงๆตัวนี้มันเป็นเรื่องของหัวใจสำคัญในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพนะครับเพราะว่ามันจะดูว่าความสามารถในการใช้ออกซิเจนขณะ ออกกำลังกายของเราอยู่ในขนาดไหนระดับไหนเพราะงั้นถ้าค่าตัวนี้ถ้าค่าออกมายิ่งสูงแสดงว่าร่างกายเราสามารถที่จะทนต่อความเหนื่อยล้าได้นานหรือมีความฟิตที่มาก
อือหือ อ๋อเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเพราะวัดจริงๆแล้วมันจะมีเกณฑ์อะไรบ้างครับเราจะวัดได้
ครับ ถ้าถ้าตัวนี้ก็คือจักรยานเนี่ยเป็นตัวที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ถ้าถามว่าอย่างบางคนถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์บางทีเราก็ใช้
อ่าไม่มีการทำนี่ไหน
ใช้การย่ำเท้าก้าวขึ้นลงไอตัวบันไดหรือตัวตัวขั้นบันไดอย่างนั้นก็ได้ก็ก็สามารถที่จะมาเอามาประเมินได้ว่าว่าเรามีความแข็งแรงของร่างกายการใช้ออกซิเจนขนาดไหน
เอาก้าวขึ้นลงแล้วยังไงต่อครับวัดได้ไง
เสร็จแล้วเราเราก็จะวัดประมาณสามนาทีนะครับก็จับชีพจรขณะพักแล้วก็มาดูว่าหลังสุดเลยพอเสร็จสามนาทีนะมันเป็นยังไงตัวชีพจรจะสูงขึ้นมาขนาดไหนมันก็จะมีการคำนวณออกมา
อ่า
ที่ก็จะทำให้เห็นว่าเออเรามีความฟิตแค่ไหน
โอเคเรียบร้อยสมมุติว่าเราเราวัดเสร็จแล้วหกนาทีผ่านไป
ครับ
สภาพคนที่ไม่ฟิตมันจะหอบหอบใช่ไหม
ใช่มันจะหายใจแรงนะครับเพราะว่าเพราะอย่างที่บอกว่าตัวค่าวัดตัวนี้มันจะเป็นค่าของความความสามารถที่ใกล้เคียงกับความสามารถสูงสุดแต่เขาไม่เอาสูงสุดนะเพราะสูงสุดมันอาจจะเกิดอันตราย
อ๋อ ถ้าในมุมมองของผมครับคุณผู้ชมครับคือถ้าเราไปออกกำลังกายตามฟิตเนสจักรยาน
อืม
ลู่วิ่ง elliptical หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามีลงอายุอยู่แล้ว
อ่าใช่
ลงน้ำหนักอยู่แล้ว
ว่าเราควรต้องอยู่ระดับไหนอืม
เขาจะคำนวณเครื่องมันคำนวณป้องกันอยู่แล้วโปรดจงเชื่ออันนั้นเถอะ
ใช่ใช่ ใช่
เป็นการป้องกันส่วนแรกของร่างกายที่ถือว่า
ใช่ใช่
ดีเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ถ้าเป็นการเริ่มต้นจริงๆอ่ะเราควรต้องทำตามนั้นแต่บางคนเขาจะคิดว่าเอออย่างเขาต้องการลดอ่าเขาต้องการลดอ่าไขมันลดน้ำหนักปรากฏว่าออกพอออกโซนนี้ปุ๊บอุ้ยมันเบาเกินฉันว่าฉันยังไหวอยู่ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปคือไม่เชื่อเรื่องของตัวโปรแกรมค่อนข้างดี
ฉันไหว โปรดจงเชื่อนะครับเพื่อสุขภาพของเราเองนะครับเป็นห่วงมากเลยนี่ฝากไว้จริงๆพอเราทราบค่าผลการตรวจสมรรถภาพร่างกายของเราจะมีผลขั้นต่ำระดับกลางแล้วก็ระดับสูงและก็สูงมาก
ครับ
ถ้าเราทราบแล้วมันจะส่งผลอย่างไรหรือว่ามีประโยชน์อะไรกับเราครับ
ในแง่ของการออกกำลังกายนะครับมันเหมือนกับว่ามันเป็นเป็นแนวทางให้เราสามารถที่จะออกแบบการออกกำลังกายได้ว่าเราควรจะต้องเริ่มจากไหนไปไหนนะครับหรือถ้าอีกอันนึงก็คือเราสามารถมองเห็นว่าข้อไหนที่เป็นข้อเด่นเราเป็นจุดที่ที่เด่นของเราอันไหนที่เราอาจจะต้อง กำจัดมันตรงนั้นนะครับ
อันไหนที่เป็นข้อด้อยก็เสริมได้
ใช่ใช่เราก็เสริมได้
ดีเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูว่าการออกกำลังกายอย่างไรที่จะเพิ่มสมรรถภาพร่างกายของเราในจุดด้อยอันนั้น
ครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะมาออกกำลังกายเสริมด้านที่ด้อยของเราโดยเฉพาะสมรรถภาพที่เราหลังจากวัดเรียบร้อยแล้ว
อืม เออเรามาดูว่าจะทำยังไง
จะทำอย่างไร วันนี้เราจะเน้นๆกี่ส่วนครับ
ก็เอาเอาที่ส่วนใหญ่ที่เมื่อสักครู่ที่เราเรามีปัญหากันอยู่แล้วกันนะครับเอาอย่างส่วนที่หนึ่งของกล้ามกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อแรงบีบมือ
ครับ กล้ามเนื้อ แรงบีบมือออกกำลังกายอย่างไรครับ
อ่าฮะ ครับ ง่ายๆเวลาที่แรงบีบมือเนี่ยเขาเป็นการประเมินค่านะครับว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนบนเราเป็นยังไงเพราะงั้นเราก็ต้องออกกล้ามเนื้อส่วนบนนะครับท่าที่พื้นฐานง่ายที่สุดในเรื่องของส่วนบนเลยคือวิดพื้นดันพื้น
วิดพื้นโอ้ออกที่บ้านได้เจ๋งมาก
จริงๆแล้วมันเป็นใช่มันสามารถทำที่บ้านได้เลย
เออ
นะครับก็ก็ก็โดยหลักก็คือทำวิดพื้น
มาผมทำให้ดู
อ้าวโอเค นะครับ
กี่ครั้งครับกี่เซตครับ
อ่าถ้าถ้าโดยพื้นฐานอ่าง่ายๆก็พยายามทำอ่าทำพยายามให้ตัวขนานพื้นนะครับไหล่กว้างแขนกว้างประมาณช่วงไหล่นะครับเท้าถ้าเป็นคนที่ชำนาญแล้วทำบ่อยแล้วก็ใช้ปลายเท้าแตะพื้นถ้ายังไม่ชำนาญเราก็อาจจะงอเข่าลดลงที่พื้นนะครับถ้ายิ่งคิดว่าไม่ได้ใหญ่เลยก็ขยับเข่าเข้ามาให้หาช่วงเอวนะครับมันก็จะ
นี่ถูกแล้วใช่ไหมครับ อ่า เข่า อ๋อโอเคช่วยได้เยอะ
เบาลงนะครับ นะครับนะครับโอเคคราวนี้เราเราดูในเต็มอันนั้นก่อนนะครับก็ทำทำใหม่ๆก็ทำประมาณ
สมมติอ่าสมมติถ้า
หนึ่งถึงสอง เที่ยวนะครับทำอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับเวลาที่ทำนะครับลงให้นึกง่ายๆว่าคางเราเกือบถึงพื้นนะครับตัวหน้าอก
โอเค
เกือบถึงพื้นอยู่ประมาณหนึ่งกำปั้นหนึ่งกำปั้นอ่าอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับจังหวะการขึ้นลงก็ให้ช้านิดนึงนะครับให้ลงอยู่ประมาณ
อืม นะ
สี่ถึงห้า วิ นะครับอ่าค่อยๆขึ้นนะครับ
รู้สึกบีบเลยอะคุณผู้ชมครับผมเคยไม่เชื่อเรื่อง
ลง นะครับค่อยๆขึ้น
ผมเคยไม่เชื่อเรื่องการวิดพื้นมาก่อนนะแต่พอเราเห็นว่าถ้าเราเอาน้ำหนักตัวผมน้ำหนักตัวเยอะอย่าง
อืม ใช่ใช่
พอน้ำหนักตัวผมเยอะเนี่ยพอเราเกร็งกล้ามเนื้อจริงๆมันได้นะ
อืม ใช่
สุดยอดเลย
แต่เราก็ใช้ใช้เน้นตัวพวกนี้มากขึ้นนะครับ
สิบถึงสิบสองครั้งกี่เซตครับพี่ต้น
สิบถึงสิบสองครั้ง ก็ถ้าใหม่ๆ หนึ่งถึงสอง นะครับพอทำผ่านไปแล้วสัก สามถึงสี่ สัปดาห์เราก็ให้มาเป็น สองถึงสาม
อ่า
นะครับก็จะง่ายที่สุดเพราะว่ามันก็ถือว่า
มีท่าอื่นอีกไหมครับ
ท่าอื่นท่าง่ายๆก็คือในเรื่องของการขยำถ้าอยู่ที่บ้านคุณมีเศษกระดาษมีหนังสือพิมพ์คุณก็สามารถใช้เป็นเรื่องของการขยำออกแรงอันนั้นก็คือในเรื่องของตัวตัวกล้ามเนื้อฝ่ามือหมดเลย
อ๋อ อ่า
นะครับนั่นก็สามารถที่ทำได้ง่ายๆแล้ว
แล้วบางคนที่เป็นคนผมเห็นคนคนจีนที่อายุมากๆที่หมุนลูกกลมๆมาได้ไหม
ข้อ อ่าไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นก็คือฝึกในเรื่องของของพวกกล้ามเนื้อฝ่ามือนิ้วหมดนะครับที่ไล่ฝึกเพราะมันก็จะมีหมุนเข้าหมุนออก
อ๋อ หรือมันจะมีเหล็กเหล็กที่หนีบหนีบเนี้ย
อ่าไอ้ตัวนั้นก็จะหาง่ายอุปกรณ์หาง่ายก็บีบค้างไว้ถ้าเกิดถ้าเกิดเราบีบค้างไว้ก็จะเป็นลักษณะของการออกออกแรงอีกแบบหนึ่งคือการเกร็งค้างไว้นะครับแต่ถ้าเราต้องการให้มันมีการเคลื่อนไหวเราก็ใช้บีบคลายบีบคลายสลับก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบ
ก็ได้ บีบทิ้งไว้ แล้วก็ เน้นคือทำช้าๆเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ
อ่าเน้นพยายามช้าๆ ครับ
สุดยอดนั่นคือหลังจากนั้นนะครับกล้ามเนื้อของเราในการแรงบีบมือก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเอง
เพิ่มมากขึ้น อันที่สองก็คงเป็นในเรื่องของตัวความอ่อนตัวนะครับความอ่อนตัวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกว่าหลายคนมักจะมองข้ามนะครับจริงๆแล้วมันมีวิธีการที่ทำง่ายๆนะครับเอาเราเอาเป็นท่าที่นั่งแล้วกันเราลองนั่ง
อืม อ่าได้เลยพี่ต้น
นั่งแล้วก็เหยียดยืดเท้าสองข้างไปด้านหน้านะครับแยกเท้า
โอเค ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับ
กว้างนิดนึงคราวนี้เราเราก็คือให้ใช้ง่ายๆนะครับเราเราให้เหยียดแขนยืดขึ้นนะครับโอเคมือขวาแตะที่ข้างสะโพก
อ๋อ
ซ้ายนะครับอ่าคราวนี้กลับเหยียดขึ้น นะครับมือซ้ายแตะที่ข้อเท้า ขวาอ้าวกลับมาอ้าวสลับแตะนะครับเหยียดยืดนะครับแตะ
โอ้โห ผมจะเริ่ม
เหยียดยืด
ฝึกยืดไปเรื่อยๆโอ้โห
แตะแตะ
ทำอย่างนี้กี่กี่เซตครับ
ครับอ่าก็สิบถึงสิบสองครั้งแล้วเราก็เปลี่ยนข้าง
สิบ สิบถึงสิบสองครั้งแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนข้างนะครับ
เปลี่ยนข้างทำสองเที่ยวนะครับ
สลับการแบบนี้ปั๊บ
แตะ อ่าฮะแตะไป
แล้วก็ มือจริงๆแล้วมือนี้ยกค้างไว้ปุ๊บแล้วมือนี้มา
อ่าแตะอ่าใช่
แล้วก็ยกค้างไว้ปุ๊บอย่างนี้สลับไปสลับมา
แตะ ใช่
พอครั้งที่สลับปุ๊บก็เปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเป็น
เปลี่ยนข้างอ่า ซ้ายไปขวาขวามาซ้ายอ่าใช่
นี้ปุ๊บ อ่า เลิศเราจะได้ความอ่อนตัวเราจะดีขึ้นเอง
นะครับ ใช่เราก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเพิ่มการเคลื่อนไหว
มีส่วนอื่นอีกไหมครับ
ส่วนอื่นถ้าโดยพื้นฐานนะครับก็ง่ายๆนะครับเราก็ทำเหมือนกับท่าวิดพื้นทำทำเหมือนท่าวิดพื้นอ่ะคุณบ๊วยทำท่าท่าเหมือนท่าวิดพื้น
ครับ อยากให้คุณต้นทำบ้างครับ
<laughs> ได้นะครับ เวลาที่เรากลับนะครับดึงส้นเท้าลงใช่ไหมครับแตะ
อ๋อแต่
มือแตะท่านเท้าด้านตรงข้าม
แต่ปุ๊บดึงมา
กลับดึงกลับไปเท้า นะครับแตะดึงกลับ
โอ้สุดยอด
แตะดึงกลับ แตะดึงกลับ
ทำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกี่เซตครับ
หนึ่งถึงสองเซตครับ
หนึ่งถึงสองเซต
ก็ประมาณสิบถึงสิบสองครั้งเหมือนกัน
เซตละสิบถึงสิบสองครั้ง
ใช่ขวาซ้ายนับหนึ่งนะครับ
ก็จะยืดความ flexibility
มันก็จะดีขึ้นใช่
ความอ่อนตัวเราก็จะดีขึ้น
ครับ
อันดับต่อไปครับ
อ่าอันดับต่อไปคราวนี้เรามาดูในแง่ของ cardio และหัวใจ
อ่าทำยังไงดีพี่ต้น
ง่ายๆเลยถ้าเราอยู่บ้านนะครับปกติเราก็จะใช้เดินย่ำเท้าอยู่กับที่ใช่ไหมครับแต่การเดินเนี่ยถ้าเรายกต่ำกล้ามเนื้อที่ใช้ส่วนใหญ่มันก็จะ เน้นแค่ข้างล่างเราก็พยายามยกให้สูงขึ้นนะ ย่ำเท้าย่ำเท้า
แค่นี้เลยกี่นาทีครับ
ใช่เรา เราก็ต่อเนื่อง ห้าถึงสิบ นาที อ่าเราลองเดินต่อเท้า
ดูทีวีดูทีวีไปด้วยได้เลย
ใช่เราก็สามารถย่ำได้นะครับ
อ่า
ยกเท้า
บางคนคนอายุมากแกว่งแขนไปด้วยได้
ห้าแกว่งแกว่งแล้วก็ให้มือสลับข้าง
อ๋อให้มัน
เหมือนเราเดินเหมือนเราเดินใช่ไหมเหมือนเราเดิน
สอดคล้องกัน อ่าอย่างนี้ห้าถึงสิบนาที
ใช่ ใช่
แค่นั้นเองถ้าเกิดรู้สึกแข็งแรงแล้วไม่เหนื่อยแล้วทำไงครับ
ใช่ คราวนี้เราก็จากที่เราปกติที่ที่เราแกว่งปุ๊บเราก็เริ่มใช้เตะ เตะขึ้นมาใช่ไหมฮะเตะขึ้นเตะเท้าขึ้นเตะเท้าขึ้นเตะเท้าขึ้น
อ๋อ ห้าถึงสิบนาทีเหมือนกัน
ห้าถึงสิบนาทีเหมือนกัน
ถ้ารู้สึกไม่เหนื่อยแล้วครับ
ไม่เหนื่อยแล้วคราวนี้เราก็คงต้องเหยียบขึ้นอย่างถ้ามีขั้นบันไดง่ายๆเลยขึ้นลงขั้นบันได
ครับ step อ๋อ step
ขึ้นลงขั้นบันไดง่ายๆก็คงออกไปวิ่งข้างนอกชก
ถ้าทำแบบนี้รู้สึกไม่เหนื่อยแล้วครับ อ๋อ
ออกมาได้แล้ว
ก็ก็ไม่เหนื่อยแล้วก็ไปออกกำลังกายเถอะไม่ต้องมาเพิ่มแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลครับคุณผู้ชมสิ่งที่เราได้ในวันนี้ในการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับไม่ว่าความจริงของร่างกายคุณจะเป็นอย่างไรจงรับมันให้ได้ครับอย่างผมผมต้องรับมันให้ได้หลังจากนั้นพอผมรับมันได้ปุ๊บผมก็จะรู้ว่าอ๋อผมจะไปอย่างไรก็จะต้องวางแผนตัวเองแล้ว
ใช่ ทิศทางว่าเราจะต้องไปตรงไหนก่อนก่อนหลัง
ถ้าเราอยากใช้ชีวิตปกติเราต้องวางแผนอย่างไรครับ
โดยโดยปกติมันก็ต้องมีแผนเขาเรียกว่าแผนแผนที่สั้นแล้วก็แผนที่ยาวนะครับ
แผนสั้นคือ
แผนสั้นก็คืออย่างอย่างน้อยๆในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์ว่าเราจะต้องเล่นยังไงหรือว่าในใช่
ออกกำลังกายกี่วันเล่นอย่างไร
ใช่ในในแต่ละสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งเราควรต้องออกกำลังกายเท่าไหร่ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีงั้นเราก็มาดูว่าเรามีเวลาจริงๆเท่าไหร่สามวันถ้าสามวันเอ้ยวันวันหนึ่งประมาณห้าสิบนาทีได้ไหมหรือว่าถ้าห้าวันวันละสามสิบนาทีได้ไหม
อืม
ตรงนั้นเราก็มา
หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีในการซ้อมหัวใจให้มันแข็งแรง
หัวใจใช่ครับ
ออกเท่าไหร่ต่อสัปดาห์ก็หารเท่านั้นนั่นคือแผนระยะสั้นแผนระยะยาวครับ
ใช่ แผนระยะสั้น แผนระยะยาวก็คือง่ายๆอย่างจากที่เราประเมินทดสอบสมรรถภาพแล้วนะครับถ้าเรามีการทำออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับอย่างถูกต้องตามวิธีแล้วเรากลับมายืนยันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการทดสอบประเมินใหม่สักประมาณสามเดือนลองดูว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนไหมซึ่งโดยถ้าในทางปฏิบัติโดยทั่วไปแล้วนะครับ
ครับ ขึ้นแน่ๆดีขึ้นหมายถึง
ต้องดีขึ้นดีขึ้น
ก็คือดีขึ้นแน่
<laughs> ต้องดีขึ้นแน่นะครับถ้าคือคุณหมายถึงว่าคุณทำสามเดือนอย่างต่อเนื่องมันต้องดีขึ้นอย่างน้อยที่สุดคุณจะรู้สึกว่าสุขภาพคุณดีขึ้นนะครับแล้วค่าพวกนี้ก็ควรต้องดีขึ้นนะครับ
อืมนี่เรียกว่าแผนระยะยาวก็วางแผนว่าเพื่อสุขภาพเราที่ดีขึ้น
ครับ
ต่อไปเรื่อยๆการที่เราสุขภาพดีขึ้นปุ๊บอายุเราก็ยืนนานครับเพราะโลกเรานี้
ใช่ เย็นใช่เพราะว่าสภาพจิตใจเราก็จะดี
เพราะโลกเรานี้สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับอยากให้คุณผู้ชมอยู่ด้วยกันนานโดยเฉพาะผมต้องออกกำลังกายเยอะๆครับ
ครับ
ลูกอีกสองเรื่องที่ต้องจัดการอีกเยอะเราต้องแข็งแรงไว้ก่อนเพราะเราเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย
อืม ดีครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากเลยพี่ต้นคุณผู้ชมครับพี่ต้นนะครับพิธีกรคนนี้ฝากไว้ในดวงใจแล้วนะครับจะอยู่กับเรากับ
ครับ
Healthy Friday
ครับ
ตลอดไปเลยในเรื่องของการออกกำลังกาย
ครับผม
นี่คือสัปดาห์แรกเราจะพาผู้ชมในการทดสอบสมรรถภาพร่างกายสัปดาห์หน้าเจอกันกับรายการ
Healthy Friday
Healthy Friday วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ